กราบสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีพี่น้องเจ้าค่ะพบกับอัมราราชินีท้องทุ่งเจ้าค่ะ หลังจากแล้วเวียกมาจากก็มางานนั้น พอนางสาวนางเฒ่าต่อพี่น้องเจ้าค่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่น แต่ก็ทันได้ถามเพิ่นนางเฒ่าซะว่าเขาเจ้าจะลงมื้อใดและเขาเจ้าจะเฮ็ดบุญมื้อใดเนาะ แต่สำหรับ น่าจะบ่ได้เอาลงมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าคนมันน้อยเนาะดูมาแล้วคนก็บ่ได้หลายเลย ถ้ามื้อเขาเจ้าส่งสการน่ะก็น่าจะหลาย เพราะว่าครอบครัวเขาก็เป็นครอบครัวใหญ่ตระกูลเขาใหญ่นะ ตอนแม่เขาเจ้าก็คนหลาย หลายนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในก่อนนะคะ เพิ่นเพิ่นเสียเมื่อวานเด้อพี่น้องเสียเมื่อวานนะ เสียตอนเย็นเมื่อวานนี้ แต่ว่านางเขาไปกินทานแล้วพี่น้อง เขาไปกินทานนำเพิ่นแล้วก็ เนี่ยพ่อเนี่ยพ่อเพิ่งจะสันเขาแล้วตะกี้นี่พี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นจักปีแล้วก็เอื้อย
เนาะ
พ่อใหญ่
สองห้าแปดสาม
แปดสองห้าแปดสามเนาะ
ที่มันเราไปดึงมาบ่ได้เราไป
แปดสองห้าแปดสาม
เราเมื่อบุญวันลงแดงเขาบอกแล้ว ว่าบ่น้อยน่ะช่องใจ
ชอบ
อ้าวบุญบ้านแดงทันดิบุญฟ้าดุป่านั่นประใจ
กินข้าวแล้วบ่นางฟ้ากินข้าวแล้วบ่
แล้วเราเขาเขา
กินข้าวแล้ว
เอาไปฟังเอาเรื่องแอบ
กินแล้วบ่ข้าว
ไม่ใช่เพชรแต่ก็พอสิว่าไปแว่ช่องเมื่อพอจะน้อยแน่เพราะว่าแอมเราบ่ลง เอาลงไป ก็เขาก็ว่ามื้อนั้นแล้วมื้อเมื่อนั้น ในเฮาของบ่จักก็ฉันเฮาก็ไปแว่ตะวัด เอามีอัน เวชภัยอยู่
สำหรับคนเข้ามาตำหลังเด้อพี่น้องเสียเบิ่ง ยายเพิ่น ยายเพิ่นเสียไปปีก่อนพู้น มรณะ วันที่แปดเดือนเก้าเนาะเดือนเก้าเดือนเก้าช่วงดำนาแล้วพอดี
เด้อพ่อใหญ่เอ้ยของเอ้ยแดงเด้อบ้านใหม่เด้อมามากินข้าว
นี่มันโชว์สวย
เอารูปพ่อใหญ่น่ะท่านแล้วบ่
นี่นะ
รูปหน้า รูปหน้าอันโลงเพิ่นท่านแล้ว อ๋อ ยังบ่ทันแล้ว
มันมีแต่ตอนหมูตอนพักมันมีเนาะ
มันเป็นประจันถูก หมูอันนี้เนาะกลับมาเด้อ มาไปกูมาเฮ็ดเฮากินมาแล้วเฮ็ดเออ เฮา
ออกไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกก็พี่น้อง โอ้ ผู้บ่าวน้อยบ่าวบอยมาแต่มื้อใด
มาหว่างสองสามมื้อ สบายดีป่าลุง มาได้โดน
เมื่อเมื่อยบ่เฮ็ดงาน
บ่เมื่อยปานใดลงไป
ไปเฮ็ดงานหยังลงไปรอบนี้
ร้าน ร้านร้านอาหาร
อ๋อ อยู่ร้านอาหาร
ร้านอาหารกับแม่สุก ลงไปอยู่นำแม่น้องฟ้า
อ๋อ ลงไปอยู่ร้านอาหารอยู่บ้านร้านแม่น้องฟ้านะก็สิก็ก็สิสบายแหน่ก็พออยู่คนกันเองเนาะ
<laughs> สบาย
อยู่คนกันเอง เป็นอาหารตามสั่งบ่เพิ่นขายนะ
อาหารตามสั่งขายทุกอย่าง
อ๋อ อาหารตามอยู่แถวใด
อยู่แถวไอ้หยังวะเขาฮ้อง สมุทรสาคร
อ๋อ อยู่สมุทรสาครอ่ะแนะนำแนะนำหน่อยเผื่อเอพี่น้อง เอฟ ซี อยากไปกินข้าวอยู่ร้านอะแนะนำ
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
อยู่แถววิเศษสุขเฟสแปด
วิเศษสุข
วิเศษสุขเฟสแปด
เพจแปดอ่าโอเคนะคะชื่อร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดิน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อดิน เป็นร้านหรือว่าเป็นริมทาง
เป็นร้านริมทาง แบบว่าเป็นบ้านพักแต่ว่าเขาเป็นต่อเติมออกมาเป็น
อ๋อ อ๋อต่อเติมเป็นร้านค้าหน้าหน้าบ้านเนาะสิว่าแล้วก็
แบบนี้แหละหน้าบ้าน
เออหน้าบ้าน โอเคผู้ใดอยากพ้อบ่าวน้องบอยนะคะก็ผู้ใดแล้วงานไปเนาะสิได้ลงเนาะ
แม่น
ฮู้หรือยังอันมื้อใดเพิ่นเขาเจ้าสิเฮ็ดบุญเลย คือบ่เห็นซอง
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้ยังบ่ได้ร่วมกันใช่ว่าแล้วก็เนาะ
แม่น น่าสิมื้อเขา
แต่เอาลงนี่ก็คือเป็นมื้อ
มื้ออื่นวันอังคาร
มื้ออื่นพรุ่งนี้เป็นวันทรงสการของพ่อใหญ่พี่น้อง
แล้วก็น่าสิ
สิได้โกนหัวบ่น่ะ
โกนอยู่แล้ว
ได้โกนนะขึ้นมาได้
เพราะว่าพ่อใหญ่คนเดียว
เนาะพ่อใหญ่คนเดียวช่วงอันยายก็โกนบ่
โกน โกนทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ช่วงยายก็โกนนะอืมนี่ก็จะเป็นรอบสองนี่ละโอเคเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีพี่น้องเมื่อคืนคนหลายอยู่
บ่
บ่หลายบ่ผู้ใดมื้ออื่นผู้ใดสิหลาย ได้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังมันบ่ได้มีหยัง
ซื้อเอาบ่กับข้าวกับกับข้าวกับน้ำ
เฮ็ดเองแล้ว
นี่
ก็คั่วแต่หมูนี่
เฮ็ดอีหยังก็ยังว่าได้ฆ่าอิหยังอยู่บ่
ขาหมู
เออ
คั่วหมู
คั่วหมูมื้ออื่น
เออก็น่ากินหมูบ่ได้เอาสัตว์ใหญ่
บ่ต้องเฮ็ดสัตว์ใหญ่ช่วงพ่อฉันฉันยังบ่เฮ็ดสัตว์ใหญ่เลยเฮ็ดแต่ปลาก็จบ
แพงเด้อ
หมูก็ยังบ่เอา
หมูก็แพงเด้อปีแล้วยังว่าหกสิบห้าปีนี้เจ็ดสิบหกกิโลหนึ่งหมูเป็นอันนี้เจ็ดสิบหก
ข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก็มีส้มตำแล้วก็เพิ่นอันเพิ่นจี้หมูพี่น้องเพิ่นจี้หมูโอ้เพิ่นย่างหมูนะคะ หมูตัวหนึ่งบอยพันละผัวพันละผัวพันละผัวไปไหน ไม่บอก เดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศข้างนอกเนาะ บรรยากาศหลังบ้านนะจ๊ะนะ
อันสามห้วยมันโคโลเคเลย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดครัวหลังบ้านนะ ครัวหลังบ้านส้มตำ ส้มตำปิ้งหมูเท่านั้นนี่แหละค่ะ
อืม
หมูจักโล
หมูตัวหนึ่ง
หมูตัวตัวหนึ่งบ่ หมูจักโล
<laughs> มันว่าจากโลโตเป็นโตโล
กำลังจืดนะกำลังจืดน้ำมัน
อืม
บ้านเฮาก็สิเอิ้นจืดทางไทยก็สิว่าเนาะ
เจียวบ่ทอด
เจียวหรือเขียวเจียวเขียวน้ำมันบ่
เดี๋ยวไปจับไปบ้าน
ฮะ โอ้ยคิดฮอดหลานน้อยดิ มากับผู้ใด บ่ได้หอบหลานมานำแม่นบ่
สุขสวรรค์เลย
เจ้านั่น หลานชายหลานน้อยหลานยังไง
กายเหรอ สกายติดเรียนค่ะ
ติดเรียนสกายติดเรียน
สกายติดสอบ
เกี่ยวน้ำมันมันเพียง
ถ้าสุกเรามีลูกชายบ่
กระลูกหน้าเกิด เขาบอด
มาเบิ่งด้านนี้จ้า เพิ่นย่างหมู อ๋อเอาไผ่ใส่ข้างๆบ่ อ๋อเอาไผ่ใส่ข้างๆเอาเนาะ
หมูไว้เลี้ยงแขก ตอนเย็น หมักเองย่างเองจ้า อันนี้เป็นแม่ครัวค่ะ
แซ่บจ้ะแซ่บ มื้ออื่นเอาสั่งปลาบ่หยัง มื้ออื่นสั่งปลา มื้ออื่นสั่งปลานิล เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดสัตว์ใหญ่เนาะ
จ้า
ตอนพ่อเฮาแฮ่งบ่ได้เอาหมูยังบ่ได้เอาแต่ปลาอย่างเดียว
อันเมื่อวานนี่ก็ ก็ว่าอยากได้แต่ปลานั่นแหละจ้ะแต่ว่ามันสั่งบ่ได้ ได้
ก็เลยได้หมูแทนเนาะสุด
ปลามาหากิโล ยังหาบ่ได้ก็เลยได้หมูก่อน
ดีเด้เนาะเจ้เนาะ เฮ็ดแล้วเราบ่ต้องเอาสัตว์ใหญ่เนาะ
แม่น มันต้องฆ่าสัตว์ใหญ่
แม่น
หลีกเลี่ยงได้ก็ดีว่ะ
อู้ ข้อยนั่น ข้อยอยากเป็นแบบนั้นเดะ เพราะว่าปกติข้อยบ่ฆ่า แต่ว่ามันหลายคนเนาะ ซี่โครงย่าง
สิว่าแล้วก็ย่างกินกับตำมะฮุ่งนะพี่น้อง ย่างกินกับส้มตำ
อืม บ้านเราเนาะ
แม่น ถ้าเฮาเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังมันก็ส่วนมากเขาก็บ่ค่อยกินดอก บ่กิน
ตัวนั้นลูกแบบเดียวกับเองเขาแล้วนะ ถ้าสมมติกระเพาะขึ้นเลย
เต็มเขาบ่ค่อยกิน กิน
ลูก อันคัน
แม่นตำมาหอบหุ่งกับแก้มนี่ทอดอันนี้นี่ เกี่ยว อันนี้ด้านหลังนะคะ ตาม่านม่าน แล้วก็ เฮ้ยซาวเกลือคันอันนั้นซุปอยากกินแนวอ้วนๆแคบ แคบหมูจักกำหนึ่งอันดี เขาเจ้ากำลังทอด ผู้บ่าวมาเล่นไพ่มา เล่นไพ่ ชวนไพ่ มาช่วยเวียกนะคะ มากินทานต่างช่วยเวียกกันนะคะ เป็นอะไรนางฟ้าพ่อบ่อยู่พ่อใหญ่บ่อยู่ฮะ
ใช่เลย ใช่เรามาเล่นไพ่ไกล
ใช่ส่วนเราเล่นไพ่ผักย่างห้วนอยู่ ไพ่สิเล่นไพ่
ไกล
ฮะ ใช่ล่ะ
ไพ่กระดาษนั่นน่ะที่นี่นั่น เห็นอยู่ว่าเสียมาแล้วลืม ลืมกระเป๋าเงินมืออื่นถึงทางลำพญาย
มาตอนนี้เขาไม่ ชอบกระลับ
อ่ะนั่งลืมของสำคัญ เพื่อกูถามเลยเนาะทางมือในห่มผ้าขาว ยัง
เออ
มือนางสิจะบวช บวชชีฟ้าไม่ของนางบ่ได้โกนหัวดอกจ้ะนางบ่ได้โกน
พวกละตู้มันค่อยยาวแน่
มีบ่ทอน
มื้ออื่นก็เป็นมื้อที่ส่งสการเนาะ
ส่งสการจ้า
การพ่อใหญ่พ่อใหญ่ แล้วก็ อีกจักมื้อลงมื้อใดเฮ็ดบุญ
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง
วันที่สิบสาม
วันที่สิบสาม
ตั้ง
วันจันทร์
วันจันทร์
เป็นที่เป็นวัน
เออก็ถึงวันจันทร์
อืม
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเนาะวันที่สิบสามเนาะ
วันอังคารจะใส่บาตร
เฮ็ดบุญแจก
วันอังคารใส่บาตร
เฮ็ดบุญแจก ก็คือมื้อนี้ก็คือซองก็ยังพิมพ์บ่ทันเนาะก็เลยจะเป็นมื้ออื่นเนาะ แจกมื้ออื่น
มื้ออื่นเพราะว่ามันเป็น ถ่านเขาถ่านมันดิเพิ่นเพิ่น
เขามีสิบนาที
มันกันชักกันแล้วเพราะว่าต้องไปถามมือนะเพิ่นเด้ว่าวัดสิว่างบ่
กินทานในบ้านนี่
อืม ถ้าแม่นบ่เห็นมาว่าว่าจะเอามันมันจึกกับมือกูก็เลยบ่ให้เอา
เพิ่นมีเงินสดอยู่สิโอนสิเล่นไพ่เล่นไพ่
กูมีเงินร้อยเดียว
สามร้อย
นี่ดิมึงว่ามังมากับไผ่
มันก็บ่ได้มีเงินสด มีแต่เงินกระแดะ
ก็เปิดคิวอาร์ ใส่กัน
เปิด คิว อาร์
เด็กก็
มึงกับพร้อมเพย์กันโลดแล้วเนี่ยเนี่ยเออ
กันเลิศคืออย่างนี่โอ้ยมาคิดยากเนาะ
เด้นี่สิ
เอออีอีหยัง
คันบ่มีแนวเล่นมีแนวหาก็มันสิได้เมื่อไวแล้วนี่
บ่ได้มี
เนาะบ่มีแนวงาน
เพอเวียกก็บ่ค่อยหลายดิ
บ่แล้วมื้ออื่น
นี่ราคาผลิตมาบักกูไก่
บ่เลยบ่ได้มีเงินเลย
มาจนมากก็นั่งเล่นไพ่กันเนาะ
เล่นได้อยู่บ่มีเงินจ่าย
โอ้ยจุกท้องไม่ซูเมื่อคืนแต่มันกินเผ็ดกับบ่แล้วจุกท้องคุณอาเจ้า มากินอันนั้นลงไข่แน่เฮ้ยที่มึงว่ายังกับสปอนเซอร์
เมื่อคืนก็ นั่งปากก็ไปเจอเราไก่เมื่อคืนอีกสาม
เมื่อคืนนี่
แต่มันหาประทานมันค่ำ
เมื่อคืนนี่คือหาบ่ทันหากับข้าวบ่ทันก็คือได้คั่วไก่
เออ พวกไก่ในสร้างป่าได้ ประมาณ สามโลสี่โล
เมื่อคืนนี่ เพราะว่ามื้อมื้อนี้เนาะเราก็ได้เฮ็ดหมูเนาะ
เศร้า
อืม
มื้ออื่นก็อาจจะเป็นปลา
มื้ออื่นป่าในหมูนะ
อืม
เฮ็ดอะไรเนี่ยปลาซอย
กะทิ
ส่วนมากก็รับซอยก็ทอดเนาะ
รับซอยแล้วก็ทอดแล้วก็จะมาเฮ็ดใส่ผักขาวมัน
แต่ว่ามีพี่คนหนึ่งเพิ่นถามอยู่หากจักว่าสิทันบ่เพิ่นว่าซื้อปลาเจคอล่า
เออ
แต่ว่าเพิ่นยังเอาบัญชีเพิ่นแล้วแต่ว่า
คันบ่ทันก็บ่แล้วมื้องานแจก
อืมคันบ่ทันก็อาจสิเป็นมื้อวันมื้อแจก
บ่ทันก็ ใครอยากร่วม
ทำบุญเนาะ
ใครอยากร่วมกินทานนำหรือเฮ็ดบุญนำพ่อใหญ่ก็พุ่นล่ะ
ทำบุญ
เพอมื้ออื่นก็ส่งสการแล้วก็เป็นมื้อแจกพุ่นล่ะเพราะมื้อแจกมันก็ยังหลายมื้ออยู่ก็เป็นอาทิตย์
อือฮึ
เป็นอาทิตย์
นั่นคือสั่งมา
ไปกดเอาเงินเขาพี่อันน่ะ
สั่งเพื่อเลย บ่สั่งเพื่อแจกเลย
ฝากมา กินทาน
นั่นรอดนี่ สั่งมารอดนี่
อืม
สิเมื่อเลยเอ้ย สิเมื่อบ่เอ้ย
เออ
งามบ่เว้าน้ำดอก
เมื่อกันเด้อ
จ้า
คนเว้ากันว่าอยากค่อยก็อยากเลยนะอยากก็อยากมือ
เออ
ทางบงแรงนะ แต่ว่าทางเบิ้ง
เออ
ทางเบิ้งเองก็ได้
เออจ้าเอ้ย
แนะนำมาแล้ว
อาลัด
น้ำน้ำน้ำ
นางขิกอยากขายหรือเปล่า นางขิก
มีแต่ตีตีตีประจัก
มือมันที่เราเห็นมันโพดลง
ก็คลายเป็นช่วงช่วง
พี่น้องจ๋านั่นเนี่ยอำลาพาจากกระจากคนของคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะโดยสบายดีจ้าค่ะ
แน่นอนอยู่บ่ มึงได้นอนอยู่
นอนแต่ลุกแต่เศร้าพวกมดพัก
เพิ่นนอนแต่เพิ่นนอนอยู่ในทุ่ง
เพิ่นเป็นคนบางถั่วเพิ่นก็คิดฮอดความเก่าความหลัง
นอนในทุ่งลาไปเจอบ่
เออมีมีมีผีเสื้อบินแบบแมงหิ่งห้อยผีเสื้อแบบโอ้ยสวยงาม
แมงยิงหอยแมงเหลือกแมงหีบ สับต่อ
เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จ้ะโอเคจบ
จบ
นะคะ
จบ
กูรู้เลยแหละ
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันค่ะ ฉันผ่าน สมรภูมินรกสวรรค์มา
จ้า
นะคะ
จ้าล้านจ้า
ถูก มึงได้คือว่าแน่
มันยังหน่อยหนึงมาเลยคือว่า กินเบียร์สองลังยกให้ตายไปเลยแบบ
ตื่นมาคิดฮอด
ให้มันลืมทุกอย่างตื่นมากินหอดกันคือเก้ามึงย่านะ
เจียเบียร์คือ
เออ กินกับบริสมอยากแล้วกินกระหากออกอย่าเบาๆจบค่ะ ไปหามาบัดนี้นะอุปกรณ์นั่น
ได้หลิน